พวกนี้
เชิญครับเจ๊โอ้
ว่าผมได้ข่าวหนึ่งจัง
ว่า
ได้มาจากนี้
ไปนั่งที่
มันจะต่างกันไปนะตอนนี้ผมเอายาหวานลง จะผลิตอีกใช่เอายาหวานนี่จะมัน
รวมแล้วกว่ามันจะโต
ไม่ใช่กินที่นี่
เหนือพวกน้ำไม่เต่าเลยเหนือไม่มา
มันไม่ถือคือมันมีสูตรเลยเรา1 ต่อ 8 1 ต่อ 5 1 ต่อ 3กับแต่ถึงตรงนี้ใส่พื้นที่1 ตารางเมตรแต่ถ้าว่า1 ต่อ 3ก็คือพื้นที่มัน3 ตารางเมตร
ก็เลยเอาตัวนี้ไปช่วยเสริมถ่วงราคาข้าวเพราะมันจะได้ประโยชน์สองทางในการเลี้ยงกุ้งแล้วก็
ไหมครับ ท่านผู้ว่าจังหวัดกระบี่ก็ชมมาแล้ว ไม่มีอะไรเลย ครับอันนี้ก็คือ
ระวังระวังระวัง
เราต้องใช้เวลาเลี้ยงแล้วอีก
ถึงเวลาเลี้ยงไปทำกรง
ค่ะค่อยๆไปแต่ว่ามันจะไม่ใช่กว่าจะหมดก็จะ โดยปกติแล้วเนี่ยคุณสมบัติถ้าเป็นนี้เราจะมีชาเขียวก็ได้ค่ะ
นั่นแหละเอกสารนะ เนี่ยเขาบอก500
เพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับ เพราะว่าการเปล่งวาจานั้นเป็นการถวายเสียงที่พระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ โพธิกาเลหิ ตังภควันตังอภิปูชยา สวากขาโตภควตาธัมโมแห่งไว้ดีแล้ว อิเมหิสกาเรหิ ตาไว้เครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภควาเรหิ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้ายังปิปยังพันเต วิสุงวิสุงรักนันทายะ
โตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะตโตยะตัง เววันจันโตตาปะ กะโลกะพยาเวราโสเสริอายุจ วันโนจะโภกา นาตตาโตเตภวันตุภวตุ
เมืองเขารูปช้าง และสมาชิกทุกท่าน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเป็นประธานในพิธี เพื่อเปิดที่ทำการ และป้ายชมรมผู้ประกอบการค้าอาหาร
เทศบาลเมืองเขารูปช้าง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนจากส่วนเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดที่ทำการ และก็ทำให้ทราบว่า ในปี 59 นี้จะได้ มีการขับเคลื่อนโครงเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งมีฐานะในการที่จะช่วยสนับสนุนนะครับผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า เทศบาลเมืองเขารูปช้าง การ